สวัสดีค่ะ เยอรมันไทยอีสาน เราจะมาคุยภาษาเยอรมันกัน Einen schönen Tag สมมติว่าเราไปซื้อของหรือว่าเจอเพื่อนก่อนที่เราจะแยกกัน เราก็จะบอก Einen schönen Tag หรือว่าจะเป็นจะเป็นวันสุดสัปดาห์ เราก็จะบอกว่า Schönen am Wochenende อย่างนี้ก็ได้ Schönen am Wochenende ขอให้มีวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดี อย่างนี้ก็ได้ และเราก็จะจะตอบเขา เราจะขอบคุณเขา Danke Danke gleichfalls ขอบคุณนะ